สวัสดีครับโชคเก้าชั้น FAMILY นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาดูต้นโชคเก้าชั้น ว่ามีลักษณะสำคัญอย่างไรนะครับ ในการ หลายๆท่านไม่ว่าจะ มีความต้องการ ในการซื้อหามาเป็นเจ้าของนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง การเลือกซื้อว่า ควรจะ คำนึงถึงสิ่งใดนะครับ โชคเก้าชั้นเรานะครับหลักๆก็จะมีอยู่ ประมาณ3ประเด็นนะครับ ก็ที่เราจะ นำมาพิจารณานะครับ ประเด็นที่1ก็คือเกี่ยวกับ รูปทรงนะครับรูปทรง หลายๆท่านส่วนมากก็จะเป็น ถ้ามองถึงรูปทรงก็จะเป็นทรงเข้าประกวดนะครับ รูปทรงเข้าประกวดก็จะเป็นลักษณะของ ต้นโชคเก้าชั้นที่มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ มีการ เปิดใบวนเวียนสลับกันได้สวยงามมีช่องไฟมีการ เว้นระยะของใบได้เหมาะสมนะครับมีความห่าง ลักษณะของการเปิดใบนะครับมีความด่าง หรือมีความเด่นชัดของสีสันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ลักษณะของการจัดเรียงของใบนะครับ ใบล่างจนถึงใบบนนะครับ โดยเฉพาะใบเก่าๆนะครับใบเบี้ยเลี้ยงใบ ต้นๆนะครับก็มีความสำคัญในการ เป็นมุมมองในการเลือกซื้อนะครับ ในการประกวดเขาจะมองลักษณะของรูปทรงครับแล้วก็ ลักษณะของใบ รวมถึงความด่างด้วยนะครับ อย่างลักษณะรูปทรงก็อาจจะเป็นทรงกอที่มีการเรียงชั้นขึ้นมานะครับลักษณะของใบชี้ออกมาในระดับที่ไล่เรียงกัน ขนาดของใบก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มีองศาใน การยื่นของใบนะครับประมาณ45องศาหรือ มีการไม่ ซ้อนชิดติดกันมากเกินไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของรูปทรงนะครับ การกำหนดรูปทรงก็คงต้องดูตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ว่าเขามีการ ไล่เรียงใบขึ้นมาได้สวยงาม แล้วก็สลับกันได้ ชัดเจนนะครับไม่ มีใบเล็กใบใหญ่หรือก้านยืดก้านยาวนะครับก้านไล่เรียงใบขนาดก็ไล่เรียงกันนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกก็คือเรื่องรูปทรงนะครับ ข้อที่2ก็คือเรื่องสีสันนะครับ ต้นโชคเก้าชั้นก็จะมีความสำคัญเรื่องสีสันนะครับ ก็ถ้าสีดีนะครับการ ความสวยงามก็จะบ่งบอกถึง ต้น ที่จะนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ วันนี้ฝนตกพอดีเลยครับก็เรามาดูสีสันก่อนนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่มีการเปิดสีที่ โดดเด่นนะครับเป็นลายฉลับนะครับ ต้นนี้ก็มีความเป็นสีส้มนะครับมีความด่างนะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกระหว่าง สีสันกับ รูปทรงนะครับ หรือบางท่านอาจจะชอบต้นที่ มีลักษณะที่โตแล้วนะครับเป็นต้นที่พร้อมที่ จะ ให้ฝักนะครับ ก็เป็นข้อพิจารณานะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ซื้อเป็นพ่อแม่พันธุ์มาเลยนะครับ หรือจะเลือกตั้งแต่ต้นเล็กทรงสวยหรือต้นใหญ่ทรงสวยนะครับ สรุปก็คือ นะครับหลักๆในการเลือกซื้อนะครับก็หนึ่งก็คือรูปทรงนะครับ ข้อที่2ก็คือเรื่องสีสันนะครับ สีสัน ของใบนะครับลักษณะของใบ นะครับแล้วก็ลักษณะของการติดฝักต่างๆนะครับการขยายพันธุ์ ฝักพร้อมที่จะขยายต้นใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นปัจจัยในการเลือกนะครับ ก็ทุกท่านก็พิจารณาเอานะครับว่าท่านจะเลือก แบบไหนหรือจะได้ต้นเดียวที่มีลักษณะเหมือนกันหมดก็จะยิ่งดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝนตกพอดีนะครับ สวัสดีครับ